สัตว์เป็นพาหะนำเชื้อ COVID-19 ได้หรือไม่ คำตอบก็คือ สัตว์เป็นพาหะนำเชื้อ COVID-19 ได้ครับ คำว่าพาหะคือการมีเชื้อ COVID-19 อยู่ในตัวสัตว์ ซึ่งมักพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดครับ อย่างเช่น ค้างคาว แมว หนู สุนัข เป็นต้น รวมถึงสัตว์ปีกก็พบว่ามีเชื้อ COVID-19 ได้เช่นเดียวกันครับ หากสัตว์มีเชื้อ COVID-19 แล้วร่างกายปกติ แสดงว่ามีเชื้อ COVID-19 ในปริมาณที่น้อยครับ เชื้อไวรัส COVID-19 สามารถติดต่อได้ระหว่างสัตว์กับสัตว์ สัตว์กับคน คนกับสัตว์ และในส่วนของยุงนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าโดนยุงกัดแล้วสามารถติดเชื้อไวรัส COVID-19 ได้หรือไม่ ขณะนี้ยังไม่พบข้อพิสูจน์นะครับว่ายุงเป็นพาหะนำเชื้อไวรัส COVID-19 ครับ เพราะเราอยากให้คุณรับมือกับไวรัส COVID-19 อย่างเข้าใจ รู้ระวังใส่ใจป้องกัน และเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับไวรัส COVID-19 สามารถสอบถามมาได้ที่ Facebook Bangkok Hospital โรงพยาบาลกรุงเทพครับ